วันก่อนแม่สามีก็สอนผัดฟักทองนะคะ วันนี้ก็เลยมาทำเองค่ะ
ฟักทอง
ฟักทอง
สีอะไรฟักทอง
สีเหลือง
สีเหลือง
สีเหลือง here.
สีส้มด้วยไหม
Yes, สีส้มดู here สีส้ม
โอเค สีส้มกับสีเหลือง
Up. Yes. นะครับ
โอเค เดี๋ยวเราก็จะใส่ลูกซัดนะคะ หรือว่าเมทิลงไป เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ ใส่ประมาณนี้ค่ะ ตามด้วยหอมแขกหรือว่าหอมแดงค่ะ ตอนนี้หอมแขกก็เปลี่ยนสีแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาปรุงรสกันค่ะ ก็จะใส่ coriander powder ค่ะ ก็คือผงผักชีนั่นเอง แล้วก็ผัดผัด เมื่อผงผักชีเสร็จแล้วก็จะใส่พริกป่นค่ะ ตามด้วยผงขมิ้นนะคะ เราก็จะผัดให้เข้ากันค่ะ จากนั้นใส่มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศวันนี้กิมมีแบบปั่นนะคะ แบบที่ปั่นไว้แล้ว นี่ค่ะเป็นมะเขือเทศที่ปั่นไว้นะคะ ก็ใส่สองก้อน ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าบางที่เขาก็ไม่ใส่ค่ะ แต่ใส่แล้วมันอร่อย เนี่ย นี่ก็คือเครื่องแกงของเรานะคะ ที่เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็จะใส่ฟักทอง แล้วก็จะคนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็จะปิดฝาไว้จนสุกนะคะ แล้วก็ระหว่างนี้ก็แวะมาคนเรื่อยๆค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ ผัดฟักทองของเราค่ะ กิ่งก็ไม่ได้มีแบบสูตรตายตัวนะคะ ก็ดูจากแม่สามีแล้วก็ปรุงรสตามที่เราคิดว่าอร่อยค่ะ